บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เริ่มต้นเดือนใหม่ เดือนที่สองของปีนะครับวันนี้มีศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับแมนยูนะครับเราจะหยิบยกคู่นี้มาคุยกันยาวหน่อยนะครับอีกคู่ถัดไปครับเป็นเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธนะครับเวลาตีสองครึ่งนะฮะแล้วก็ตบท้ายด้วยเกตาเฟ่เจอกับเรอัล มาดริดทางด้านของลาลีกาสเปนนะครับวันนี้ก็พรีเมียร์ลีกมีสองคู่ฮะลาลีกาสเปนมีอยู่หนึ่งคู่นะก็น่าจับตามองครับบอลทั้งหมดสามคู่ช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานำเสนอแน่นอนนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะฮะเดี๋ยวไปลุยกันนะครับเช่นเคยครับบอลคู่นี้ครับทายถูกรับฟรีหนึ่งร้อยบาทนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยส่งผลการทายไปที่ ไลน์ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด อย่าลืมนะครับใครที่ติดตามกันอยู่ผมจะส่งทีเด็ดให้ทุกค่ำคืนเหมือนเดิมนะเมื่อคืนสเต็ปสามก็พลาดไปตัวเดียวนะเออครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับตัวเต็งของผมเมื่อวานเป็นเบนฟอร์ดนะครับแต่ลองเป็นหนึ่งลูกนะออกนำก่อนซะด้วยซ้ำนะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะเบอร์ลี่กินราคาไปนะครับตามคาดครับสามประตูต่อหนึ่งส่วนเชลซีแพ้ลิเวอร์พูลราบคาบเลยครับถึงสี่ประตูต่อหนึ่งผมไม่คิดว่าจะแพ้เยอะขนาดนั้นนะเมื่อคืนเชลซีเล่นไม่ดีด้วยแหละนะครับถ้าเมื่อคืนนูเยสยิงเข้าอีกผมคิดว่ามีหกมีเจ็ดอ่ะ นะก็โอ้โหนะครับยิงแบบอุตลุดกันเลยทีเดียวก็กราบขออภัยในที่เราวิเคราะห์กันด้วยนะครับแต่ว่าบิน ที่เราส่งให้ยังคงไม่เสียหายใดๆนะครับยังคง ไว้ใจได้กันอยู่นะฮะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันในรายละเอียดของ อ่าสิงห์เดิมพันทุกท่านทุกคนนะครับรายละเอียดของฟุตบอลนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันเลยนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สองแล้ว นะครับซึ่งเกมแรกนัดเปิดสนามเนี่ยแมนยูเอาชนะไปได้นะนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกันต่อครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะลองคิดเอาไว้ในใจก่อนนะครับฟังจบแล้วก็ตัดสินใจดูว่าเกมนี้เพื่อนๆจะเลือกนะครับวูฟหรือว่าผลเสมอหรือว่ามาทางฝั่งของแมนยูนะครับวูฟอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับเกมในบ้านชนะห้าเกมจากสิบเกมครับมีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับเกมในบ้านนะครับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่เก้าครับไม่ต่างกันเลยนะฮะ แต้มเนี่ยมีสามสิบสองกับยี่สิบเก้าแต้ม นะครับห่างกันแค่สามแต้มแค่นั้นเองครับแมนยูอยู่ใน position ที่ดีกว่านิดนึงครับเกมเยือนของแมนยูชนะสี่จากสิบเกมครับมีโอกาสชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับตารางคะแนนเนี่ยนี่นะครับเก้ากับสิบนะครับไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่เลยนะฮะสำหรับทั้งคู่นะฮะเกมในบ้านของแมนยูเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่เก้าของลีกนะครับติดลบสามประตูนะนะครับมีเก็บไปได้สิบเก้าแต้มนะครับส่วนเกมเยือนของวูฟเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับอาจจะอ่าเอ้ยวูฟเล่นในบ้านดินะฮะ ขอไปนะวูฟเล่นในบ้านอยู่อันดับที่สิบสอง นะครับของลีกนะเก็บไปได้สิบแปดแต้มนะครับบวกสองกันอยู่ส่วนเกมเยือนของแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่แต่ก็ยังอยู่ในโซนนะอยู่ในโซน แปด เก้า สิบ ดังนั้นก็เป็นมาตรฐานของทีมผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะในเกมวันนี้นะครับเนื่องจากปีนี้วูฟก็ฟอร์มดีพอสมควรเลยนะนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูแหละครับเก็บรวดเกือบทุกเกมนะครับในเกมเจอกันเปิดซีซั่นมาเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นทางด้านของอ่าวารานนะครับหกสะบัดพัดมาไวๆในช่วงท้ายเกมเลย นะครับก็วันนี้น่าจะเปลี่ยนตัวไม่น่าเยอะนะในเกมเจอกับวูฟนะครับภาพรวมแล้วแมนยูก็ยังคงดูดีกว่าในเชิงสถิติ นะในทุกรายการด้วยวูฟเคยชนะแมนยูเกมมกราคมนะครับปี สองพันยี่สิบสองนู่นเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ ในเกมวูฟไปเยือนนะแต่ก่อนหน้านี้นะครับวูฟแพ้กับแมนยูถึงเจ็ดเกมนะต้องบอกว่าในเชิงสถิติเนี่ยแมนยูกินเรียบทุกราคาเลยนะครับเกมในบ้านของวูฟสิบนัดหลังสุดเมื่อเจอกับแมนยูชนะสามเสมอสองแพ้ไปห้า นะครับในการเล่นในเดือนกุมภาพันธ์มีอยู่หนึ่งเกมครับจากสิบเกมหลังสุดในวันที่หกครับปีสองพันสิบเอ็ดนู่นเลยครับเดือนกุมภาพันธ์นะวูฟเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่ง นะครับก็ถือว่า อาจจะดูดีบ้างนะสำหรับเกมในบ้านนะครับแพ้ห้าเกมนะครับชนะสามเสมอสองก็ดูดันครับในเรื่องของราคาก็วัดกันเลยครับสำหรับเกมวันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แน่นอนนะครับวูฟปีนี้ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดกดเวสต์บอมวิดไป สองศูนย์ ในบอลถ้วยเอฟเอครับนะครับก่อนหน้านี้ในลีกเนี่ยนะฮะวันนี้พูดถึงในลีกแล้วกันครับสี่เกมหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะเชลซีครับชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับรวมถึงเอเวอร์ตันแล้วก็เพิ่งมาเสมอไบรตันอย่างสุดมันเหมือนกันครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำเงินมาสี่เกมติดแล้วนะฮะสำหรับฟอร์มของวูฟปีนี้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านของแมนยูครับเพิ่งเอาชนะนิวพอร์ตอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะเหมือนจะชนะง่ายๆครับออกนำก่อน สองศูนย์ โดนไล่ตามตีเสมอนะครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องอของเกมรับอยู่แล้วครับสำหรับแมนยูนะถ้าเป็นเกมในลีกเนี่ยนะครับโดนยิงมาสามเกมติดแล้ว นะครับก็ยังคงลุ่มๆดอนๆอยู่ตรงนี้แหละสำหรับแมนยูนะครับเกมเยือนของแมนยูเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุดในลีกเนี่ยนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับสี่นัดหลังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับแพ้ฟอเรสต์นะฮะแพ้เวสต์แฮมครับเสมอลิเวอร์พูลแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับส่วนเกมเหย้าของวูฟเนี่ยนะฮะก็ถือว่าไม่แพ้ใครเลยนะแปดเกมหลังนะครับเล่นในบ้านโคตรดีอ่ะบอกเลยสำหรับวูฟปีนี้นะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูนะราคาที่ออกมาวันนี้เสมอครบครึ่งครับแมนยูต่ออยู่นิดนึงนะแล้วก็ไหลลงนะดังนั้นบอลคู่นี้เป็นบอลสามหน้าพอสมควรนะครับอันดับตารางคะแนนกับสถิติเนี่ยแมนยูจะดูดีกว่านะครับแต่ณเวลานี้เกมในบ้านของวูฟดันดุดันครับวันนี้ผมมองว่ามันสูสีกันจริงๆสำหรับฟอร์มณตอนนี้นะต้องไปเทียบเคียงเรื่องนักเตะอยู่นิดนึงนะครับฟอร์มเปิดมาสองลูกครึ่งแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเกมวัดใจอ่ะ หนึ่งเม็ดทั้งสองฝั่งอาจจะมีนะครับสำหรับเกมในวันนี้แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีกันเป็นบอลสามหน้าเลยครับจากราคาพูแบบนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ นะครับเดี๋ยวต้องไปดูราคาก่อนเตะรวมถึงผู้เล่นกันด้วยนะครับอ่าวูฟเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดด้วยราคาเสมอฟาดเรียบทุกเกมครับส่วนแมนยูเนี่ยนะครับเละเทะเลย นะวันนี้สถิตินะครับชี้ชัดไปที่วูฟพอสมควรนะสถิติและฟอร์มนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสถิติย้อนหลังต้องเป็นแมนยูนะแมนยูจะเจอกับเวสต์แฮมในอีกสามวันครับส่วนทางด้านวูฟเจอกับเชลซีนะฮะตัวบาดเจ็บก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใดเพิ่มเติมครับแมนยูก็เป็นซบยานอาราบัตแค่นั้นเองนอกนั้นก็ต้องเช็คฟอร์มเช็คฟิตกันนิดหนึ่ง นะครับก็ไปดูในเรื่องของ line up วันนี้ฮะทางด้านของแมนยูก่อนเลยนะครับครับยืนหน้าเป้าโฮรุนครับบูโน่ฟาเนสกานาโชแอนโทนีนะครับที่ตัวที่มีปัญหามาครับแรดฟอร์ดนะครับก็โดนด่าไปนะฮะน่าจะโดน drop หรือเปล่านะครับเนื่องจากไม่มาซ้อมครับไปโกงเหล้านะฮะ เรียบร้อยนะครับเอาหลังๆมาเริ่มมีปัญหาแล้วครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหน้ากองหน้าสตาร์ดังตัวนี้นะครับ เริ่มที่จะออกลายเหมือนกันนะครับแมนยูมักจะมีปัญหาภายในทีมพอสมควรครับพักหลังๆมาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ามีปัญหาจริงๆแหละฮะแล้วก็เปรสซี่นะครับย้ายไปซบกรานาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ วันนี้เนี่ยน่าจะฝั่งขวาเป็นแอนโทนีแน่ๆนะฮะคาซิมิโร่ครับไมนูนะครับมาติเนสวารานนะครับดาโร่ผู้ฝั่งซ้ายเป็นลุคชอนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะฮะ มาติเนสได้ลงในนัดที่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนี้แล้วก็แฮร์รี่แม็กควายอาจจะพร้อมกับมาลงในนัดนี้เป็นตัวเลือกเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันฮะเกมวันนี้เนี่ยเนโต้ยืนหน้าเป้าครับเมดิอุสคุนย่านะครับแล้วก็เบเรเกรสนะครับ เบเรเกรส นี่นะครับเรมิน่าครับขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นูรี่นี่นะครับพร้อมแล้วนะ ไรอันเอสนูรี่นะครับแล้วก็ซิมิโดนะครับก็ถือว่าเกมในแดนกลางพร้อมนะฮะไม่มีปัญหาใดๆสำหรับวูฟวันนี้นะครับขาดแค่แค่หน้าเป้าอย่างทางด้านของฮวงฮีชานนะครับที่ไปช่วยเกาหลีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับเช่นเดียวกับเปาโลซาราเบียนะครับที่ไปช่วยทีมชาติอยู่นิดนึงนะครับดังนั้นความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เกรดบอลเกรดนักเตะสูสีกันจริงๆครับวูฟได้เปรียบแน่ๆนะฮะในการเล่นในบ้านนะนะครับนี่ฮะฮวงฮีชานกดไปแล้วสิบประตูครับเมดิอุสคุนยากดไปหกแมนยูปีนี้เบิกสกอร์ยากครับนะฮะแม็กโทมิเน่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับฟุกฮะนัดนั้นสามเม็ดติดนะครับเลอมิน่าครับอ่า ตัวที่ยิงประตูต้นๆของอ่าทั้งคู่เนี่ยไปกลับเป็นทางด้านของวูฟทั้งหมดเลยปีนี้วูฟมาดีจริงๆนะก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าไปดูนะครับสถิติทั้งหมดหน่อยนะครับวูฟกดไปแล้วสามสิบประตูครับแมนยูกดยี่สิบสี่นะฮะอยู่ที่ยี่เอ่ออยู่ที่สิบแปดของลีกเลยนะครับการสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูเนี่ยนะครับวูฟ สิบเอ็ดจุดสาม ครับแมนยู สิบสามจุดเก้า นะแมนยูแลจะสร้างสรรค์โอกาสได้ดีกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับห้าสิบเอ็ดนะฮะส่วนวูฟ สี่สิบหก นะครับดูดีกว่านะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยนะฮะกลับเป็นทางด้านของวูฟครับที่ นะฮะมีเรตติ้งสูงกว่า หกจุดหกเจ็ด กับ หกจุดหกสอง นะครับวันนี้มันวิ่งเบียดกันจริงๆอ่ะคู่นี้นะครับก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะชื่นชอบทางฝั่งไหนนะ นะครับแต่ผมมองว่าด้วยความเก่าเกมของแมนยูมันอาจจะเหลื่อมๆนิดนึงเหมือนกันนะฮะในในในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับต้องไปเช็คข่าวกันต่อนิดนึงนะครับสำหรับสกายสปอร์ตครับมีข่าวออกมาฮะสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยวูฟวันนี้ฮะก็เจ้าโกเมสกลับมาแล้วไรอันอิสนูรีนะครับกลับมาร่วมทีมแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาพลาดเกมในล่าสุดนะครับปาโวซาราเบียรวมถึงยังถูกนะฮะ ต้องเช็คความฟิตกันนิดหนึ่งนะครับหลังจากพลาดเกมที่เจอกับ เวสต์บอมวิชนะครับเล่นเช่นเดียวกับฮีนะครับฮาน นะครับ ฮีฮวนชางนะครับฮีชานฟางนี่ฮะชื่อมันก็เดี๋ยวก็นะครับฝรั่งมันเรียกหลายชื่อนะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับบูบาคาตาเร่ก็ไปช่วยนะครับเอเอเชียนคัพแล้วก็แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับส่วนอีกหัวข้อหนึ่งครับโอนิวครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้นะครับเรามาไกลซะเหลือเกินแล้วนะครับนับตั้งแต่เราพ่ายแพ้ในวันเปิดสนามกับแมนยูนะครับตอนนี้ทีมของเราเนี่ยกำลังอยู่ใน position ที่ดีเลย นะครับแล้วก็พอใจกับฟอร์มด้วยนะครับแต่เราก็ต้องทำให้ดีมากกว่านี้อีกนะครับเราจำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยความสำเร็จฮะสำหรับเกมในทุกๆเกมนะครับแล้วก็นักเตะของผมเนี่ยกำลังโชว์ผลงานได้ดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะทำให้เด็กๆรู้สึกดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกันอ่านะครับสตาฟโค้ชออกมายืนยอเด็กนะนี่นี่ฮะจิตวิทยากับนักบอลครับมันต้องมีนะครับส่วนแมนยูครับมีข้อมูลอัปเดตก็คืออังเดโอนาน่าพร้อมกับมาเฝ้าเสาแล้วหลังจากไปช่วยทีมแล้วก็ตกรอบนะครับอ่าฟุตบอล แอฟริกันเนชั่นคัพกับแคเมรูนนะครับส่วนโซฟยานอาราบัตยังคงไม่เห็นในเกมนี้อย่างแน่นอน นะครับแล้วก็มาร์ติเนสลุคชอครับคาซิมิโลออกสตาร์ทในเกมที่เจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในศึกเอฟเอคัพนะฮะแล้วก็หวังว่าจะกลับมาอีกครั้งในเกมนี้พร้อมกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่พร้อมเป็นตัวเลือกเช่นเดียวกันครับเมสันเมาส์นะครับวิกตอร์เนเลิฟมาเลเซียแล้วก็มาซิยานยังคงนั่งอยู่ข้างสนามแน่นอนครับมาคัสแรชฟอร์ดกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกนะ เออนะครับหลังจากไปโกงเหล้ามาเหมือนกันนะครับขณะที่วันบิซาก้ายังคงต้องเช็คฟิตกันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากการบาดเจ็บในเกมที่เจอกับนิวพอร์ตนัดล่าสุดนะครับสำหรับแมนยูนะดังนั้น line up ในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับน่าจะเป็นชุดนี้แหละ นะสำหรับทั้งคู่ครับถ้าเช็คข่าวกันมาแล้วนะฮะข้อมูลที่น่าสนใจก่อนเริ่มเกมวันนี้นะครับไปดู match fact กันนิดหนึ่งนะครับชัยชนะของวูฟนะฮะหนึ่งชัยชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นู่นเลยนะครับมูตินโญ่นะก็ถือว่าเป็นครั้งเดียวครับใน สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมานะครับแมนยูชนะหกจากเจ็ดเกมหลังสุดที่เจอวูฟครับ ก็ถือว่าสถิติคมพอสมควรนะครับวูฟในฤดูกาลนี้ครับแพ้สี่นัดจากห้านัดแรกฤดูกาลเท่านั้นนะครับนอกนั้นเก็บชัยมาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับวูฟทำประตูในบ้านบนลีกสูงสุดสิบเจ็ดเกมติดกันครับยาวนานตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกแปดเนี่ยฮะเป็นที่มาของวูฟว่าปีนี้เนี่ย วูฟโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับทีมของเกรี่โอนิลไม่แพ้ใครแปดนัดในบ้านมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเลยนะครับสำหรับวูฟในซีซั่นนี้ส่วนแมนยูครับเก็บได้อ่าหนึ่งแต้มและยิงได้หนึ่งประตูจากสี่เกมเยือนหลังสุดนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสามอ่ะ นะครับเกมเยือนอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับชัยชนะเก้านัดจากสิบนัดหลังสุดของแมนยูมาจากผลต่างประตูเดียวอ้าวนะครับอาจจะเฉือนกันครับบอกว่าแบบนั้นนะครับสถิติของแมนยูณเวลานี้นะฮะก็ถือว่านะครับต้องลุ้นกันดูว่าแมนยูจะกลับมาเข้าฝักเข้าฟอร์มหรือไม่เหมือนกันนะครับวันนี้สถิติออปต้านาไรครับให้แมนยูมีโอกาสชนะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึง นะครับอ่า head to head แมนยูก็ดูดีกว่านะ นะมีไหมฮะวันนี้นะครับ ranking นะครับรูปหายหรือเปล่าฮะขอ refresh แป๊บหนึ่งนะฮะเอ่อยังไม่โหรูปหายนะครับวันนี้เนี่ยแมนยูเดี๋ยวอ่านดูแป๊บหนึ่งนะฮะเรนฟอร์มนะเทนฮากก็ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ จากเหมือน Zero Worst นะครับดังนั้นเกมวันนี้ก็ยังคงเป็นแมนยูนะนะครับที่ยังคงมีโอกาสชนะ สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนวูฟสามสิบเนี่ยครับมันวิ่งเบียดกันเลยครับสูสีวันนี้ผมคิดว่าใครพลาดก่อนแค่นั้นเองฮะ นะครับแล้วก็มีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงหนึ่งประตูต่อหนึ่งอาจจะมีเห็นกันครับเช่นเดียวกับ เอฟ ซี Table ครับให้แมนยู สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับวูฟสามสิบหกเนี่ยครับมันวิ่งเบียดกัน บี บี ดี เอส ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอาจจะมีเห็นกันเลยครับสำหรับเกมในวันนี้นะถ้าได้เลือกเชียร์นะครับนี่ครับเช่นเดียวกับสปอร์ตโมครับให้นะฮะวูฟกับแมนยูเสมอกันด้วยวันนี้นะครับตัวผู้เล่นก็นะครับแอนโทนีเฟอร์นันเดสนะครับกานาโชโฮรุนนะครับเช่นเดียวกันเลยฮะนะครับเบเรกรสนะครับรวมถึงเนโตเมทูสคุนยานะครับ หนึ่งหนึ่ง ฮะสำหรับสปอร์ตโมนะฮะส่วนเดอะฮาร์ดแท็กเกิลครับให้วูฟชนะเลยนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนะ เออนะครับถือว่าวูฟโชว์ผลงานได้ดีฮะในเกมนี้นะครับส่วนแมนยูไม่แพ้วูฟก็จริงครับแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยวูฟอยู่ในช่วงที่ดีกว่านะครับให้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ส่วนเดอะสแตนดาร์ดนะครับให้เกมนี้บอกว่าวูฟจะชนะเช่นเดียวกันครับนี่ฮะ แล้วก็ผลงานในบ้านเนี่ยกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยน่าติดตามนะครับสองประตูต่อหนึ่งฮะสปอร์ตเคด้าครับมองเกมนี้ว่า นะครับจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะนะครับวูฟอยู่ในจุดที่ดีที่สุดภายใต้การคุมทีมของแกรี่โอนิลครับไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมในทุกรายการด้วยนะครับสำหรับนะตอนนี้ครับส่วนเทนฮากนะครับอยู่ภายใต้แรงกดดันพอสมควรฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยเขาจะไม่แพ้ด้วยนะครับสำหรับเทนฮากแล้วก็ low score ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมีโอกาสนะ ninety minute เช่นเดียวกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ เขาชี้ให้เห็นว่าแมนยูนะครับจะไม่แพ้ด้วยมีสถิติที่ดีกว่า นะครับแต่ว่าฟอร์มนะตอนนี้ก็ต้องยกให้วูฟเลยครับก็ถือว่าแบ่งแต้มกันไปแล้วกันนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับเดอ่า นะครับ Express นะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับวูฟจะแพ้เอ่อวูฟจะชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับนี่ฮะดิสนีย์นะครับ Express นะก็ถือว่าเป็นสื่อนะฮะก็เอาความเห็นของต่างชาติมานะสำหรับเกมในวันนี้นะครับเช่นเดียวกับยัสเบเกอร์ครับให้วันนี้เนี่ยเลือกไปที่วูฟนะ นะครับเขาบอกว่าวูฟจะดูดีกว่าสำหรับในเกมนี้นะครับมีเกมรับที่ดูดีแล้วก็เกมลุกปีนี้วูฟโชว์ผลงานได้ดีฮะดังนั้นวันนี้วูฟไม่น่าแพ้ครับนะฮะส่วนโฟเบตครับให้ความเห็นว่าเกมนี้เนี่ย นะครับวูฟแฮมป์ตันกับแมนยู head to head เนี่ยนะครับกลับเป็นแมนยูกับทั้งหมดอะนะครับแล้วก็แต่ว่าฟอร์มในวันนี้ก็ต้องบอกว่าวูฟเนี่ยดูดีกว่านะดังนั้นยังคงมองว่าเกมนี้มีโอกาสจบเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนสิงห์เดิมพันครับให้เกมในวันนี้เนี่ยนะครับบางคนเลือกไปที่แมนยูนะ อ่ะนะครับโอกาสมันเสมอมันมีครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับแฟนของปีศาจแดงอะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับสื่อต่างชาติเขามองว่าวูฟไม่แพ้ฮะ และก็ยังคงมีโอกาสไม่แพ้จริงๆนะส่วนผมนะครับแมนยูมันถือว่าเป็นกินขาดอะบอลสถิติบอลแพ้ทางเลยทีเดียวอะสำหรับเจอวูฟอะนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมคิดว่าแมนยูมัน มันมันหลายเกมแล้วฮะมันที่จะไม่ comeback กลับมานะดังนั้นโอกาสจบเสมอมีฮะวันนี้เนี่ยผมผมมองว่าเสมอนะแต่ว่าถ้าได้เหลี่ยมจริงๆผมคิดว่าเหลี่ยมของแมนยูยังคงดูดีกว่าถ้าวันนี้นะครับเจาะเกมรับของวูฟได้ตั้งแต่ต้นต้นเกมแบบนี้เนี่ยสามสิบนาทีแรกเนี่ยผมให้มิดฮะแล้วก็ทั้งเกมจะเป็นของแมนยูแน่นอนฮะดังนั้นวันนี้ผมเลือกเชียร์ไปที่แมนยูนะ นะครับผมคิดว่าแมนยูไม่แพ้แหละฮะแต่จะชนะได้ไหมก็อีกเรื่องเหมือนกันด้วยราคานะฮะ ผมคิดว่าแมนยูไม่แพ้ครับฟันธงนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับอ่าเวสต์แฮมเจอกับบอร์นมัธนะครับก็เวสต์แฮมอยู่อันดับที่หกครับเกมในบ้านชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆฮะส่วนบอร์นมัธเกมเยือนชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้บอร์นมัธก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับเอ่อกลับมาโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรครับยิงไปได้ถึงยี่สิบแปดประตูนะปีนี้แต่เสียประตูเยอะเหมือนกันครับสามสิบเก้านะครับเกมเยือนยิงมากกว่าเกมเหย้าอีกครับบอร์นมัธยิงไปสิบเจ็ดประตูครับส่วนเกมเหย้าของเวสต์แฮมยิงสิบเจ็ดเหมือนกันอ่ะนะครับอาจจะวิ่งเบียดสูสีกันเหมือนกันฮะ ทั้งคู่เจอกันสิบนัดหลังสุดครับชนะสามเสมอสี่แพ้สามนะฮะสูสีนะบอลคู่นี้นะครับราคาไม่วิ่งหนีไปไหนเลยฮะจะมีโดดๆปีเดียวที่เวสต์แฮมฟอร์มดีอ่ะต่อไปหนึ่งลูกนะครับก็ถือว่าโดดกันเลยทีเดียวแต่ว่าภาพรวมแล้วก็ยังคงดูดีครับเมื่อเจอกันสูสีฮะเกมในบ้านของเวสต์แฮมเนี่ยครับแพ้แล้วก็ก็ยังคงวางใจไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับฟอร์มของเวสต์แฮมนะครับฟอร์มของเวสต์แฮมเนี่ยครับสี่นัดหลังไม่ชนะใครเลย นะอันตรายเหมือนกันครับ เอฟ เอ ครับนะฮะนี่นะครับแพ้บิดตอสด้วยล่วงด้วยนะครับเดวิดมอยก็เอาละนะฮะส่วนเกมในบ้านอาจจะดูดีนิดนึงครับในทุกรายการครับสิบนัดหลังชนะไปหกนะฮะแต่ถ้าเป็นในลีกเนี่ยห้านัดหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าเก็บชัยในบ้านได้ดีครับสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมนะ ส่วนทางด้านของบอร์นมัธครับนี่ฮะปีนี้โชว์ผลงานได้โดดเด่นอ่ะสิบนัดหลังชนะไปถึงเจ็ดเกมในทุกรายการด้วยนะครับนัดล่าสุดกดสวอนซีไปถึง ห้าศูนย์ ขาดลอย นะครับปีนี้เป็นปีทองของกองหน้า บอลหมัดเหมือนกัน นะครับถ้าเป็นในลีกเนี่ยเพิ่งแพ้สองเกมหลังซึ่งเป็นการแพ้สเปอร์กับลิเวอร์พูลครับก็สมควรแพ้อยู่ก็เจอทีมใหญ่นะฮะส่วนเกมเยือนนี่นะครับก็ดีขึ้นมาถนัดตาพอสมควรเลยวันนี้ราคาเปิดมาเป็นบอลสามหน้านะฮะที่เวสต์แฮมมาต่อนิดเดียวแค่นั้นเองนะครับก็ทั้งคู่เจอกันก็เนี่ยฮะก็เป็นปกติที่เจอราคาเสมอว่าครึ่งแบบนี้ก็มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะดังนั้นฟอร์มเนี่ยผมคิดว่านะครับบอลหมัดก็ดูจะแลจะดีในซีซั่นนี้นะครับตัวผู้เล่นเนี่ยสำหรับบอลหมัดเนี่ยครับโซเลงเก้ปีนี้ได้ถึงเจ็ดเลยนะยิงเป็นกอบเป็นกำครับทาวเนียด้วย นะฮะสกอตนี่ครับซินิชูราก็โดดเด่นครับคริสตี้นะฮะคุกเนี่ยห้าหกตัวหน้าเนี่ยดูดีหมดเลยครับสำหรับบอลหมัดในช่วงพักหลังๆมานี่นะฮะส่วนเวสต์แฮมครับทางด้านของแดนนี่อิงนะครับวอร์ดเพาก็อาจจะดู drop ๆไปบ้างนะฮะจาร์ลอดโบเว่นก็มาตรฐานดีอยู่แล้วแต่ตัวอื่นเกมในแดนกลางบางเกมเนี่ยมีปัญหาเช่นเดียวกับแผงหลังด้วยนะฮะสำหรับเวสต์แฮมนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมมองว่าสูสีครับ เวสต์แฮมอาจจะไม่แพ้แหละแต่จะชนะได้หรือไม่หรือเปล่านะครับในส่วนของการเบิกสกอร์ของบอลหมัดเนี่ย ทำได้ดีด้วยนะดังนั้นเกมในวันนี้นะครับโอ้คูฟาวเบลลาฟาโดนแบนไปนะครับดังนั้นวันนี้โอกาสจบเสมอมีนะผมก็มองถึงโอกาสจบเสมอเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับจาร์ลอดโบเว่นกดไปสิบเอ็ดนะครับโซเลนเก้กดไปสิบสองแล้วนะสำหรับฤดูกาลนี้คู่นี้ผมฟันธงที่ผลเสมอเช่นเดียวกันนะฮะผมชอบบอลหมัดปีนี้เป็นบอลดุดันครับเกมลุกดุดันมากกว่าในฤดูกาลที่แล้วมากจริงๆฮะถ้าใครติดตามกันอยู่นะผมชอบชื่นชอบเลยฮะดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมฟันธงไปที่บอลหมัดนะครับผมมองว่าฟอร์มของบอลหมัดตอนนี้สู้เวสต์แฮมได้เลยทีเดียวเวสต์แฮมผีเข้าผีออกแบบนี้แล้วก็ต่อราคาน้อยๆแบบนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะชนะนะครับฟันธงฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเกตาเฟ่ครับอันดับสิบเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงนะครับวันนี้มาดริดแข่งน้อยกว่าคิโรนาด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าชนะก็ยังคงยึดจ่าฝูงได้อยู่ นะครับวันนี้เกมเยือนของ มาดริดชนะแปดจากสิบเอ็ดเกมครับมีโอกาสชนะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหอยู่อันดับสองของลีกทั้งหมดเลยทั้งเหย้าและเยือนดูดีครับปีนี้แพ้แค่เกมเดียวครับส่วนเกตาเฟ่ครับเกมในบ้านชนะหกนะในบ้านดูดีพอสมควรนะครับนัดล่าสุดก็เหมือนชนะมาด้วยนะนะครับแต่ว่าสถิติในทุกรายการเนี่ยอาจจะอยู่ที่ทางด้านของเรอัลมาดริดที่เอาชนะเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าการทำเงินก็แบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่ นะเกมเหย้าของเกตาเฟ่ครับเมื่อเจอกับเรอัลมาดริดเคยชนะแค่เกมเดียวครับปีสองพันยี่สิบสองครับจากเก้าเกมหลังสุดย้อนกลับไปตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่นะ อ่านะครับเป็นบอลแพ้ทางพอสมควรนี่ฮะนัดล่าสุดชนะกรานาดามา สองศูนย์ ผมวิ่งไปสูงอ่ะยิงต้นครึ่งเวลาแรกแล้วก็ครึ่งหลัง เดินเล่นเลยนะฮะเสียใจมากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีฟอร์มดีอาจจะลุ่มๆดอนๆกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ นะครับในบอลถ้วยเนี่ยแพ้เซบีย่าตกรอบเป็นที่เรียบร้อยครับมีลุ้นแค่เฉพาะทำอันดับในลีกแค่นั้นเองครับสำหรับเกตาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มในบ้านนะฮะสิบนัดหลังสุดนะครับอ่าแปดนัดหลังสุดอ่าเจ็ดนัดนะครับในลีกแพ้แค่เกมเดียวกับบราโยแค่นั้นเองนะครับแต่เจอทีมเล็กๆอย่างกรานาดาบาเลเซียเมเรียนะครับกาดิชเบติสอะไรพวกนี้นะครับยังไม่เจอหัวตารางยักษ์ใหญ่เลยสำหรับเกตาเฟ่ในบ้านนะครับ ส่วนฟอร์มของเรอัลมาดริดไม่ต้องพูดถึงครับเขาชนะแหละฮะแต่อยู่ที่จะขาดในเรื่องของราคาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะถ้ามองของมาดริดนะสุดท้ายจะหาชัยชนะมาเสมอครับโดลัสพามัสออกนำก่อนซะด้วยซ้ำนะในเกมล่าสุดนะครับผมเล่นมาดริดไปด้วยเสียหูอ่ะ นะฮะเวนิสยูเนียร์กับชัวเมนี่ช่วยกันกดในช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับภาพรวมแล้วก็ยังคงมีมาตรฐานที่ดีพอสมควรแล้วครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับส่วนเกมในลีกห้านัดหลังสุดเก็บเรียบทั้งหมดเลยเหมือนกันครับมีเสมอเบติสนะครับกับเสมอเซบีย่าแค่นั้นเองนะครับวันนี้ราคาเปิดมาต่อหนึ่งลูกก็คงต้องเลือกต่อแหละฮะ นะถ้าเป็นรายการแบบนี้เนี่ยครับถึงเกตาเฟ่จะเล่นในบ้านได้ดีก็จริงครับแต่วันนี้อาจจะลองไม่ลงจริงผมจะลุ้นให้ยิงมากกว่าแค่นั้นเอง นะครับต้องแพ้แล้วฮะวันนี้นะครับเวนิสจูเนียร์โรดิโก้นะครับจูดเบลลิงแฮมกลับมาแล้วนัดที่แล้วไม่มีจูดนะนัดนี้กลับมามีจูดผมคิดว่าน่าจะบุกหน้าเดียวนะครับโทนี่โค้ชชัวเมนี่เวอร์วาเด้นะครับก็แผงหลังก็คาวาคาวก็หาอาจจะหาตัวแทนครับสำหรับเรอัลมาดริดนะรูดิเกอร์นาโชกาเซียนะครับวันนี้อาราบ้ามิลิตาคูตัวนะครับทั้งคู่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนะครับกรีนวูดโชว์ผลงานได้ดีด้วยกับเกตาเฟ่นะเวลานี้ นะครับอูนาวนะครับมายอรัลเนี่ยกดประตูได้อย่างยับเยินเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะให้คือมาดริดเนี่ยผมมองว่าน่าจะชนะแน่ๆครับแต่ว่าจะกินราคาหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องฮะพักหลังมาชอบไม่พ้นกำแพงราคาแต่วันนี้ถ้าจะให้ลุ้นลองเนี่ยหรือลุ้นเสมอเนี่ยผมคิดว่าลุ้นเรอัลมาดริดดีกว่าฮะ ที่มันยังคงมีเกมลุกที่ ต้อง comeback กลับมาชนะเนี่ยฮะจูดเบลลิงแฮมกดไปสิบสี่นะเช่นเดียวกับมาโยรัลนะครับซูซีนะครับแต่ผมคิดว่าด้วยความได้เปรียบเรื่องชั้นเชิงเนี่ยเรอัลมาดริดทำเกมได้ดีกว่าแน่นอนครับฟันธงนะครับดังนั้นสามทีมที่น่าลงทุนของผมผมเลือกแมนยูจริงๆนะเพื่อนๆนะฮะบอร์นมัธแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเลือกสเต็ปเนี่ยผมคิดว่าเน้นๆได้เลยนะครับส่วนใครที่ติดตามกันผมส่งให้ทุกเย็นอยู่แล้วนะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของสิงห์เดิมพันทุกท่านทุกคนนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับรวมถึงนำเสนอมุมมองของเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับแฟนบอลต่างประเทศว่าเขามองเกมนั้นว่ายังไงกันบ้างนะครับก็เพื่อนๆที่สนใจติดตามกันก็เข้ามานะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทายผลรางวัลด้วยนะครับหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับฝากเข้ามากดติดตามกันด้วยสำหรับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับไปละฮะสวัสดีครับ